วันนี้มาเรียนการหาความชันบนเส้นสัมผัสของเส้นโค้งกันนะคะ มีเส้นโค้งหนึ่งเส้นสมการคือ y เท่ากับ fx แล้วก็มีเส้นตรงสัมผัสที่จุด AB เราอยากรู้ว่าความชันของเส้นตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ ให้เราดิฟสมการเส้นโค้งหนึ่งครั้งที่จุด A เราก็จะได้ความชันออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันว่าทำยังไง โจทย์ถามว่าจงหาจุดบนเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ 3x ลบ4ที่มีความชันของเส้นสัมผัสเท่ากับ1ให้เราดิฟเส้นโค้งออกมาก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ดิฟออกมาครั้งหนึ่งจะได้เป็น 2x ลบ3ทีนี้พี่สมมุติว่าจุดสัมผัสนั้นนะคือจุด AB เขาบอกว่าความชันเท่ากับ1แปลว่าถ้าเราดิฟที่ จุด A จะได้ความชันเป็น1ก็เขียน1เท่ากับ 2a ลบ3ได้เลย แปลว่า4เท่ากับ 2a a เท่ากับ2พอได้ a เท่ากับ2แล้วเนี่ย นี่คือเส้นโค้ง นี่คือจุดสัมผัส AB เราเอาจุด A เนี่ยไปแทนลงในสมการเส้นโค้งได้เลยเพื่อหา b ออกมาเนาะก็เป็น b เท่ากับ2กำลัง2ลบ3คูณ2ลบ4ได้ออกมาเป็น4ลบ6ลบ4ได้ว่า b เท่ากับลบ6แปลว่าจุดสัมผัสเส้นโค้งนะคะ ก็คือจุด2ลบ6นั่นเอง นี่คือคำตอบค่ะ